นี่ค่ะ เทียบขนาดกับน้องและพี่ๆนะ คือตัวเล็กเรียกน้องไว้แล้วกันนะจ๊ะ โซอี้คิด18 นิ้ว ดูเท้า แล้วก็ดูขาสิ ก็ต่างกันอยู่ baby newborn กับ 11 เดือนนะเนาะ แตกต่างกันมากมาย และเจ้าจูนเนี่ย25 นิ้วเหมือนกันค่ะ แขนขาก็จะอ้วนเหมือนกันกับชาลอตเลย แล้วก็เจ้าซูซูนี้ 23 นิ้วค่ะ เขาจะเล็กลงมาหน่อย แขนขาก็จะเล็กกว่า หัวเล็กกว่า เจ้าจูน 7 เดือนนี่หน้าใหญ่อ้วนหัวใหญ่ พอๆกันเลยค่ะ หัวใหญ่อ้วนพอๆกันเลย น้องหลับกับน้องตื่น เอาเป็นว่าชาลอตนี้แม่หนิงต้องมีอ่ะ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ เด็กอ้วนๆเห็นดูมาก เดี๋ยวแม่หนิงจะให้ดูขาจูนกับชาลอตค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน นี่ น่ารักมากมายเด็กน้อย พอเทียบกันแล้วเห็นขนาดชัดเจนเลยเนาะกับ baby 18 นิ้ว ใส่ชุด newborn ค่ะ ส่วนจูนนี่ก็ใส่ประมาณ 9 เดือนถึง 12 เดือนพอกันกับเจ้าชาลอตเลย เพราะว่าอ้วนพอกัน หนูบูด เจ้าจูนก็บูด ชาลอตก็บูด มีสวยคนเดียวเลย เนี่ยค่ะ ซูซูว่าใส่ 3 เดือนก็จะพอดีหน่อย เพราะนางเป็นตัวเล็ก body เล็ก แขนขาเล็ก ดูขาดิคะ ก็กำลังดี ขนาดกำลังดี นี่ อันนี้เป็นผลงานจากแม่รัสเซีย 3 นะคะ เบบีจิ๋วนี่ก็รัสเซีย นี่ก็รัสเซีย ส่วนน้องซูซูนเยอรมัน นี่ ผมจิ้มโมแฮร์หมดเลยค่ะ ตาแก้ว แม่หนิงชอบตาชาลอตจังเลย ดูมีแววตาสวยๆ มีน้ำตาคอคอด้วย พอกันกับซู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 แล้วจะเป็นแนวแบบว่าสาวสวยเนาะ สาวสวยเลย สวย เป็นแบบหน้าหวานๆ แต่ชาลอตนี่จะเป็นเบบีหน่อยเนาะ ผมไม่ยาวมาก กำลังน่ารักเลยค่ะ ไปดูรูปนิ่งของพวกหนูได้นะจ๊ะ นี่ เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดูมากมาย จุ๊บจุ๊บค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่น